ครีมกับเซรั่มเนี่ยมันต่างยังไงใช่ไหม
อืม
ทำไมต้องใช้ครีมทำไมต้องใช้เซรั่มใช้ครีมอย่างเดียวได้ไหมใช้เซรั่มอย่างเดียวได้ไหมอะไรเงี้ยไอ้ตัวเซรั่มอ่ะมันก็จะทำหน้าที่แบบเฉพาะเฉพาะเจาะจงอ่ะ
อืม อืม อืม
ในเชิงลึกที่แบบว่าจะแก้ปัญหาผิวนั้นๆหรือช่วยบำรุงอะไรนั้นๆที่ในเชิงลึกครีมเนี่ยมันเป็นเรื่องของการ protect อะไรปกป้องอะไรบางอย่างที่แบบว่าเออให้ความชุ่มชื้นแหละ
ถ้ามองในแง่พลังงานอ่ะมันเป็นเหมือน masculine energy หรือพลังงานเพศชาย ความเป็นพลังงานมันจะมีขั้วบวกขั้วลบ
ครับ อ่า
หรือความเป็นพลังงานลักษณะของเพศชาย ลักษณะของเพศหญิงในเชิง character
อืม
ถ้าเป็นของศาสตร์จีนก็คือมันเป็นพลังงานหยาง
อ่า
อ่าต้องพูดอย่างเงี้ยเหมือนยินหยางเนาะเป็นพลังงานหยางเข้มข้น
อ่าอ่า อ่าอ่า
เฉพาะจุดของครีมเองเนี่ยค่ะ มันเป็นพลังงานแบบนุ่มนวลเบาๆ สบายๆ แต่ว่าดูเป็นแนวทนุถนอม
อืม
เป็นแนวบำรุง มันเป็น feminine energy หรือเป็นพลังงานเพศหญิง
อืม
ย้ำอีกหนึ่งครั้งเหมือนกันว่าพลังงานเพศหญิงไม่ใช่เป็นเป็นผู้หญิงขึ้นมาเลยไม่ใช่
อ่า อ่า
แต่เป็นพลังงานในเชิงความละมุนละไม พลังงานแห่งความเบาสบาย พลังงานแห่งการเติมเต็ม พลังงานแห่งการดูแล ที่ว่าโอ้ทำไมมันจะต้องใช้คู่กันมันถึงจะดี double อ้อมองว่าอันนี้จริงๆแล้วอ่ะมันทำให้เกิดการสมดุลของพลังงานทั้งพลังงานหยาง
อืมอืม อืม
พลังงานหยิน พลังงานเพศชาย พลังงานเพศหญิง พอเราได้รับพลังงานทั้งสองด้านเนี่ยอย่างสมดุล รวมถึงเมื่อสมดุลแล้วมันจะมีจุดร่วมอะไรบางอย่าง
ใช่
ที่มันจะทำให้การ balance หรือการสมดุลเนี้ยมันเพิ่มกำลังของตัวครีมเองอะค่ะทำให้ความงามจากภายในของเราเนี่ยมันถูกผสาน มันถูกเติมเต็ม และมันถูกทำให้แข็งแรงขึ้น
ครับ